สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงตรีชฎาสมมี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนหนองไผ่พิทยาคม เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก และเป็นโอกาสอันดีที่จะใช้โอกาสนี้ในการรณรงค์ให้ทุกคนให้ความสำคัญและตระหนักในปัญหาของยาเสพติด ก่อนอื่นเรามาศึกษาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยาเสพติดกันก่อนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายาเสพติดคืออะไร ตามพรบยาเสพติดให้โทษ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมายถึงสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ หรือพืช เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าด้วยด้วยการกิน สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีใดๆก็ตาม ก่อให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ เช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพมากขึ้นเรื่อยๆ มีความต้องการเสพทั้งต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง และต่อเนื่อง แสดงอาการอยากยา เมื่อขาดยา สุขภาพร่างกายทรุดโทรม ประเภทยาเสพติดอันตรายและให้โทษ กัญชาออกฤทธิ์ผสมผสานทั้งกระตุ้น กดและหลอนประสาท โทษทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ติดเชื้อโรคได้ง่าย ทำให้สมองมึนชาและความจำเสื่อม ฝิ่นออกฤทธิ์กดประสาท ผู้เสพจะมีอาการจิตใจเลื่อนลอย ความคิดเชื่องช้า เป็นที่มาของยาเสพติดร้ายแรง คือมอร์ฟินและเฮโรอีน โทษทำให้ร่างร่างกายซูบผอม ตัวเหลือง สมองเสื่อม หากเสพเกินขนาดอาจถึงแก่ความตายได้ สารระเหย ออกฤทธิ์กดประสาท ผู้เสพจะเคลิบเคลิ้มคล้ายมึนเมา หูแว่ว หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ โทษทำลายระบบประสาทและอวัยวะในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคร้ายแรง เช่น มะเร็งปอด ทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบ จนถึงขั้นเป็นอัมพาตและสมองฝ่อถาวร เฮโรอีน หรือผงขาว ออกฤทธิ์กดประสาท เป็นยาเสพติดร้ายแรง เสพเพียงเล็กน้อยก็ติดได้ ออกฤทธิ์แรงกว่าฝิ่น ผู้เสพจะเกิดอาการมึนงง เคลิบเคลิ้ม โทษร่างกายจะทรุดโทรมขาดภูมิคุ้มกัน สมองเสื่อม หากขาดยาหรือลงแดงจะทุกข์ทรมาน หากใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นอาจเสี่ยงติดเชื้อเอดส์ ยาบ้าออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ทำให้หัวใจเต้นเร็วใจสั่น กระวนกระวาย ความดันโลหิตสูง เมื่อหมดฤทธิ์จะอ่อนเพลียมาก ประสาทล้า ทำให้การตัดสินใจผิดพลาด โทษ เมื่อเสพเป็นเวลานาน ทำให้สมองเสื่อม เห็นภาพลวงตา เกิดอาการทางจิต คลุ้มคลั่ง ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ยาไอซ์เป็นสารชนิดเดียวกับยาบ้า แต่อยู่ในรูปผลึก มีฤทธิ์ทำลายสมองและระบบประสาทรุนแรงกว่ายาบ้า โทษทำให้สมองฝ่อ หวาดระแวง หัวใจเต้นผิดจังหวะ หากเสพในปริมาณมากติดต่อกัน อาจทำให้หัวใจวาย อาจตายเฉียบพลันได้ ยาเค ออกฤทธิ์หลอนประสาทอย่างรุนแรง ในทางการแพทย์ใช้เป็นยาสลบ ผู้เสพจะรู้สึกเคลิ้ม ความคิดสับสน การรับรู้และการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมผิดปกติ ตาลาย ร่างกายเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กัน โทษ การหายใจติดขัด มีอาการประสาทหลอน แม้หยุดเสพแล้ว หูแว่ว กลายเป็นคนวิกลจริตได้ ยาอี แรกเสพออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทเหมือนยาบ้า แต่รุนแรงกว่า ต่อมาออกฤทธิ์หลอนประสาท การมองเห็นแสงสีผิดไปจากความเป็นจริง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มีเหงื่อออกมาก หัวใจเต้นเร็ว โทษเกิดภาวะกดดันทางจิต มีอาการประสาทหลอน ความคิดสับสน หวาดวิตก นำไปสู่โรคจิตเภท กล้ามเนื้อเกร็ง ระบบหายใจล้มเหลว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายาเสพติดนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ วงจรการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยธรรมชาติของผู้ติดสารเสพติด มักมีความต้องการเสพเสพสารเสพติดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ จากผู้เสพอาจจะกลายเป็นผู้ขายได้ เพราะว่าต้องการนำเงินไปซื้อยาเสพติดนั่นเองค่ะ การขยายเครือข่ายมักจะเริ่มจากขายให้กลุ่มเพื่อน จึงทำให้ยาเสพติดเกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเราทุกคนควรจะตระหนักถึงโทษของยาเสพติด มีทักษะการปฏิเสธ เพื่อป้องกันตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ออกกำลังกายรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และมีจิตใจที่แจ่มใส เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพั สิบเก้า ยังมีแนวโน้มการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลทำให้รวมกลุ่มการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกได้ทำได้ยาก โรงเรียนหนองไผ่พิทยาคม จึงได้จัดกิจกรรมการให้ความรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ YouTube Facebook เช่น การทำให้ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยของยาเสพติด การเล่นเกมตอบปัญหาเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด การเขียนแผนที่ความคิดหรือ Mind Mapping เพื่อให้นักเรียนทุกคนเข้าใจ และตระหนักถึงปัญหาของยาเสพติด และมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของยาเสพติด ไปชมภาพกันเลยค่ะ